โอเค โดนครับ โอ้โห โหกระโดดมาซัดเลย เฮ้ย เอ้าว่าตอนนี้ลมแรงมากครับทุกคนเราต้องพลิกสถานการณ์
โอ้โหกระชากหมดเลย
เฮ้ย โหฟองท่วมเลยตัวโคตรใหญ่หมายแบบนี้ใครจะไปคิดโอ้โห เอ็น ซี วี สอง ครับสวบแหลกแตกทุกหมาย
Superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't
สวัสดีครับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่อ่างดอกกายนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นปลาช่อนนะครับให้เอาเหยื่อมา test ก็คือกบยาง NC V สอง นะครับตัวนี้รุ่นสวบแหลกแตกทุกหมายเดี๋ยวเรามาตีปลาช่อนกันล้วนๆเลยนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับก็จะเป็นคัน Monster Gold นะครับ Hummingway Monster Gold ตัวนี้ weight สิบ ยี่สิบ เล่นปลาช่อนประกบกับรอก Steez ซี ที นะครับใส่สาย Zenith Premium PE หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ฟลูโรคาร์บอนแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า ปอนด์เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนไปลุยไปตกปลากัน
เออเรือเราผ่านมาก็ไม่ได้ขึ้นบก
เออ
ปั๊บอยู่ตรงนี้
หมายสวยมากเลยนะ คือเนี่ยมันเห็นอะไรยึกยักยึกยักมันต้องซัดแล้วนะ เอาจริงๆอ่ะ อืม ปลาอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ปลาช่อนหรือเปล่า หูหมายอย่างงี้ไม่มีปลาช่อน อุ้ยหมาเว้ยดัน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  หมาเว้ยหมาเว้ย พูดไม่ได้ว่าเขาไม่ได้นี่เขาดันมาถึงนี่เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย หืม ตีหัวแม่ง <laughs> ดันมาแต่ไม่ไม่กัด เอาเว้ยเฮ้ยแต่มันจะเอาจริงๆนะเนี่ย มันดันอ่ะ มันดันอย่างเดียวอ่ะ มันดันอย่างเดียวเลยอ่ะ
หลังไม่ขึ้นมาเลยเอาดิ
เออ
เจอเยอะแล้ว
จะกัดก็กัดได้นะดันทำไมเนี่ย โอ้โหดันดันอีกแล้ว ดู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 โอ้วกกลับ <laughs> วกกลับโอ้ยดันมาแล้ววกกลับ เหมือนจะเอานะ ดันมาวกกลับเฉยอะ
ลองเออไล่สีนะ
เออ เดี๋ยวลองไล่ดู ตัวสวยด้วยตัวเนี้ยดันมา
โอ้โห ขึ้นเสื้อผ้าไปหมดแล้ว
เออ
มันไม่ยอมเอา
ดันใส่อย่างเดียว คนตีอุ้ยกัดน้ำกระจาย
หมาแบบนี้
อุ้ยชาร์จน้ำกระจาย
หมาแบบนี้
นี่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  ดูดูดูดันดันน้ำนูนเลย หรือมันต้องกอเร็ว ตามถึงนี่แก อะไรของมึงเนี่ย
มันไม่รู้จักกระโดด
เออ ดู โหดันใส่แบบ กัดก็กัดทันนะ อ่ะ
หมูเด็ด
อืม ดันมากัดย้อนแสงงี้ด้วยนะ ฝั่งนู้นไม่เอาเลย เออ ดันใส่แบบ
ไอเนี่ย
ดันใส่แบบลุ้นมากเลยเมื่อกี้ ต้องกัดแล้วนะเนี่ย
ไปดูหรอ
<laughs> เอาเอาดันมาอีกแล้วเนี่ย
เออลองแบบ ซ้ำๆไม่ดู
เมื่อกี้ก็ตีแบบน้ำใสๆยังไม่คิดว่าจะมีปลาด้วยนะเมื่อกี้ นะเมื่อกี้ โดนครับ มาแล้วบนบนหน่อย บนหน่อยไม่ได้เลย กบยาง NC V สอง ครับ เต็มปากเต็มคำไอ้ซ่า ใช้สวยกำลังบ่นเลยครับคือหมายแรกเนี่ยเราไปมันมันไม่กัดเลย <laughs> มันไม่กัดเลยแต่มันกัดลูกปลาครับทุกคนโอ้โห NC V สอง ครับสวบแหลกแตกทุกหมายสวบเต็มปากครับนี่แต้มแรกเลยนะ ก็ใช้คัน hummingway Monster GOLD นะครับเวทสิบ ยี่สิบตัวนี้เป็นด้าม อี วี เอ ครับตัวใหม่ ตึงๆเด้งๆนะงานปลาช่อนตรงงานครับตัวนี้ นะฝากไว้ด้วย กบยาง รับหนึ่งครับโอเค หุยหุย เออ มันตกใจใช่ไหม เออเหมือนจะตามอะนะ อุ้ยหืมแม่นด้วยสวยสวยสวย สวยแต่ไม่แดก ดูดเลย โอ้โหไม่อยู่เหยื่ออยู่บนบกอยู่เลยนะโอ้โหเหยื่อลงปุ๊บดูดเลยลองเหลี่ยมนี้ ตื่นยัง ฮะ บิด เฮ้ยยังอยู่นะ เฮ้ย แล้วมันติดอะไรเนี่ยโอ้ ปลาก็อยู่ <laughs> ถ้ามันอยู่นี่ก็เกินนะหมาลงไปเล่นน้ำเมื่อกี้ ไปไหนล่ะ เฮ้ยแต่นี่ยังอยู่เนี่ย น้ำยังเฟื่องอยู่เลย โอ้โห โหกระโดดมาซัดเลย โอ้โห โอ้โหยังโหดมาแบบนิ่งๆอ่ะ เอ้ยสายสวยครับทุกคนกบยาง NC V สอง โหเห็นปากไหมเห็นปากมันกระโดดซัดไหมโอ้โหเต็มปากเต็มคำครับไซส์สวยเลยโคตรโหดอ่ะคือตรงเนี้ยตีไปประมาณ สามสี่ รอบแล้วนะครับแล้วมันกัดไม่โดนมาทีนึงแล้วเราก็ย้ำย้ำจนมันเอา ไซส์สวยมาก เต็มปากอีกแล้วครับ NC V สอง โอ้โหช่อนธรรมชาติครับอ่างเก็บน้ำดอกกายครับผมสีขาวหัวส้ม โอเคเก็บอีกหนึ่งครับตัวที่สองมาแล้ว อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีกันนะครับตัวนี้เป็นสี two-tone เหมือนกันนะครับ ตูดน้ำเงินหัว ชมพูนะเดี๋ยวลองดูนะครับหมายนี้หน้าหน้าตีหน้าย้ำลองย้ำๆดู โอ้ สายดูดด้วย กัดดีเหลือเกินครับตรงนี้ ตับ ตับ อือหือ สวย อืม อืมทำไมไม่สวบไปเลย ดันอีกแล้วดันอีกแล้วยังเห็นตัวอยู่แล้วนะ ไอ้ ไอ้ลูกช่างดัน <laughs> อู้ไม่เอา หนี อะไรวะ เฮ้ย เอ้าปลากินเฉย เหมือนเมื่อกี้เหมือนใบไม้มันตกมาแล้วเหมือนมีอะไรตกดิ <laughs> มาครับตัวที่สามโอ้โหจะบอกว่าทุกคนมันร้อนมากนะครับช่วงนี้มันทำให้ปลาแบบหายากมากเพราะว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนสักประมาณเก้าโมงเนี่ยปลาเริ่มหายากแต่เราก็ต้องหาหาตามร่มไม้นะครับก็ได้ตัวที่สามแต่ตัวเล็กไปหน่อยนะกบยาง NC V สอง ครับนี่ตัวนี้สีใหม่สีชมพูนะครับหัวชมพูตูดน้ำเงินนี่สีที่เอ็นหนึ่งออกแบบนะหน้าตาโหดๆลมก็แรง ปลาก็หายากแดดก็ร้อนโอ้โห ตัวที่สามอ่างดอกกายครับโอเคเก็บอีกหนึ่งครับ อยู่ปะอยู่ปะ
วิ่งแล้วเห็นไหม
เฮ้ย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 ไหนไหนไหนเฮ้ย เฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้า วัด เฮ้ย
ไอ้ ครับ
ชิบหาย
โอ้โหไม่กระชากคนแรง
เฮ้ย ไม่มึงมึงไม่ตึงว่ะเนี่ยดูฟองดิวัดวืดไงทีแรกอ่ะ
ย้อนสายมัน
เออมันย้อนมาโอ้โห
มันย้อนอุ้ยเยี่ยกระชากคนแรง
<laughs> อันเขาไปเท็กซัสปลากัดผมนี่มือไม้สั่นเลยเพราะว่าตอนนี้ลมแรงมากครับทุกคนเราต้องพลิกสถานการณ์นี่เราใช้เป็นเท็กซัสแบบนี้เลยกัวห้ากรัม สามกรัมและห้ากรัมนี่แหละแล้วก็ปลายางคาบุกิเบ็ดนอน ลองดูหืมหืม อะไรเอาเยอะ เฮ้ย
ดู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 ฟองดิ
เออ เฮ้ย เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยสายวิ่งเว้ยสายไฟเลยเว้ย สายไฟเว้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งยาวเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยใหญ่ใหญ่ วัดวัดวะวัดวัด อยู่วะ อยู่ดิ
โอ้ย
เฮ้ยปลาอะไรอ่าน ไหนอะ
เอ้า ไอ้เหี้ยรู้อีกแล้วอ่ะเข้ามาอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อะไรดี
เฮ้ยอ่าน
ไปอะไรวะ
ช่อนนั่นแหละน่าจะใหญ่ ตรงไหนอะอ่านนี่เหรอ ขโมยแม่ง
สามสี่รอบแล้วอ่ะ
เออส่งมันมันเข้าหญ้านะ
เออ
แล้วก็อาจจะ พาไปพันพาไปย้อนนะ
โอ้โห นี่มันสวนกลับเลย
จริงดิ กูต้องเปลี่ยนละ โหฟองท่วมเลย เฮ้ย อยู่ อยู่ อยู่เอาจนได้ ไอ้ โอ้ยตัวโคตรใหญ่ เย็ดเค
อัด
เออเข้าใจแต่ว่าแต่ว่าระวังหลุดระวังหลุดระวังหลุด
เอาใส่เรือไปด้วย
โอ้โห แม่งกัดตั้งหลายที
โอ้ย
โอ้ยเออ โอ้โห
คือกูเอามึงจะได้
เออแม่ง ใหญ่ด้วยใหญ่กว่า โอ้โห
เย้กูปลดล็อกแล้วดิ
เออเดี๋ยวถ่ายรูปให้สวยๆเลยเคาะเอาอ่ะเคาะแบบไหน
เอ้ามันยังอยู่อีกไอ้เหี้ย
เคาะแบบไหน
เนี่ยดูดิ
อ๋อเคาะเป็นปลั๊กเลยเออคนจะหมานคนจะหมานโยนไปทางไหนก็จะหมาน
แค่แค่ก็ สองล้อ โอ้แล้วกูโยนทิศทางป่าเลยนะ
เอาเยอะ โอ้ยฟองท่วมเลยอัน แม่งเข้าเข้าอีกแล้วน่ะ เดินเดิน แม่งเข้าไปในไม้เลยยังอยู่น่ะฟองพอดเลยฟองท่วมเลยมันอยู่หรือว่าไม่อยู่แล้วน่ะมันกัดดีจังว่าคนเดียวเนี่ยอยู่ปะน่ะ เฮ้ยไม่ไม่ใส่รองเท้าไปมันกัดดีจังวะกัดอยู่คนเดียว จังหวะมันได้ปะ จังหวะได้สายใหญ่ไหมฮะ เฮ้ยออกมาแล้วโอ้โหยังใหญ่ โอ้โห <laughs> โอ้โห สุดว่ะเออตัวหมายแบบนี้ใครจะไปคิดโอ้ยังใหญ่ โอ้หาปลาให้กูขายแจ๋วมาก หมอแกก็ไม่หลุดด้วยนะโอ้ตรงนี้แม่งมีโลกว่า สุดยอดครับ สมสมกับที่อยากตกเลยใช่ไหม
ไม่เห็นมีฟองขึ้น
เออ
อะไรออกมา เออ เออเออ
อะไรอ่ะ
จะเสียบหน้าเอา
มันกัดกูเว้ยเอาเลยเว้ย อ่าฟองขึ้นขึ้นท่วมเลย ไปปะวะไปเว้ยไปเว้ย ไปเว้ยอ่านเว้ย
ทางไหน
นั่นน่ะฟองอยู่ตรงกลาง
อ๋อเออ
เอออาจจะตัวเล็ก เช็คสายอ่ะ
สายดู เพราะว่ามันยังแบบเออดิ้นดิ้นอยู่ตึ๊ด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 วัดเลย แม่ง ชอบพาเข้า ไอ้ไอ้เนี่ย เออดิ้นไหมล่ะ วิ่งไหมสายสายวิ่งไหม
เฮ้ยสายแม่งเอียงว่ะ
ก็น่ะ
โอ้โหแม่งเข้าเข้านี่แล้ว โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่เข้า
ขายันขายแล้วเออ โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่เข้านี่อีกแล้ว
<laughs> ดูฟองเลยโอ้โห อะไรครับเนี่ยกูปล่อยปลาวิ่งขนาดนี้เลยโหไม่ทำไมแล้วทำไมไม่กลืนวะวัดวืดด้วย
สวนสายดิ
โหเออย้อนมา มันกัดตึ๊บเลย
นะ
เออโอ้โหอะไรครับเนี่ยกูไม่ส่งนานแล้วกูสัตว์ เฮ้ยแต่มันไม่มั่นใจไงมันไม่ได้วิ่งปู๊ดอ่ะแต่มันสัตว์วิ่งย้อนไงวิ่งย้อนแล้วสายแม่งก็วิ่งตาม
เออ
กูไม่ได้ยกกับมึงนะนะกูลากมา
เอาล่ะ
ตั้งตึก เลย หย่อนดูให้สายวิ่งสักพักฟองขึ้นเอ้ย ไม่ถนัด
นี่ไปวะ
อะไรครับเนี่ยอ่าน ไหนฟองอ่ะ ฟองขึ้นที่หลังอะน้ำลึก
โอ้ไม้
อืม เมื่อกี้นึกว่าเป็นไม้แหละ
เฮ้ย
อะไร เช็คเด้อเช็คเด้อ
ไม้ดีวะ อย่างวะ
เฮ้ยโหช่อน เอ้า
ทำอะไรของมัน
กระโดด อะไรอ่ะไม่เข้าใจ
กัดอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้มันเจออะไรหรือเปล่ามันกระโดดออกจากตลิ่งตลิ่งอ่ะตัวใหญ่ด้วยกระโดดออกจากตลิ่งอ่ะ
อยู่
ครับลืมกดถ่ายพูดซะเยอะเลย เท็กซัส โอ้พูดซะเยอะเลยครับนี่ครับคัน Hummingway Monster GOLD EVA นะครับ งัดไปช่อนมาแล้วหนึ่งตัวครับผมลืมกดถ่าย นี่หนึ่งตัวเฮ้ยหลุดไปแล้ว โอ้หนึ่งตัวครับทุกคนกว่าจะได้กัดใกล้ๆเลยลืมกดถ่ายดูดูถ่ายมาเป็นชั่วโมงชั่วโมง
เหรอ
ตอนปลากัดลืมกดถ่าย
เอา
โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้ หนึ่งตัวครับโอ้โหรอดครับรอด เอออะไรก็ไม่รู้ลืมกดถ่ายเฉย นี่ครับเทคนิคง่ายๆนะเราตีแล้วก็ลากมาช้านะครับ นี่จะบอกเทคนิคนี่เซียนอยู่นี่เซียนอยู่นี่ นะแต่เทคนิคผมจะจะกอมาอย่างนี้ครับแต่ของอ่านจะยก ยกชับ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 นะ เออ
ผมมามาเจอ ปากเก่า
<laughs> เอาเอาเยอะ
แล้วน้ำลึก แต่ ยี่เหมือนมันยัง มันมันกัด ยังไม่เข้าเบ็ดเลยนะ
อ๋อ เออใช่ไหม อ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะแต่ห้าโมงครึ่งเนี่ยร้อนมากๆนะครับทุกคนเรามาเท็กซัสกันอยู่บ่อเล็กๆตรงนี้นะครับหลบลมนะเมื่อเช้าเนี่ยเรามาตีตรงนี้แล้วได้ได้ไปสองตัวนะครับแล้วแล้วก็มีปลาจิบแต่ตีผิวน้ำไม่เอานะครับเราก็เลยมาเท็กซัสโดนไปอีกอยู่สามตัวในนี้หลุดไปหลายตัวครับให้อันอันตีด้วยนะครับ นะคันที่ผมใช้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับคัน Hummingway Monster Gold นะครับตัวนี้ อี วี เอ นะด้าม อี วี เอ มันจะมีด้าม อี วี เอ กับด้ามก๊อกนะครับตัวนี้เป็นเวทสิบ ยี่สิบนะครับหกฟุตหนึ่งท่อนตัวนี้ก็งัดเด้งๆ ได้เลยนะครับเหมาะสมกับปลาช่อนนะครับผมเอามาตีปลาช่อนวันนี้เมื่อเช้าได้จากกบยางไว้เนี่ยถึง สามสี่ ตัวนะครับ สามสี่ ตัวกบยาง NC V สอง นะครับวันนี้ใช้เหยื่อ NC V สอง เนี่ยแต่เช้าเลยรุ่นสวบแหลกแตกทุกหมายนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับเร็วๆนี้เจอกันแน่นอนนะคันเบ็ดเนี่ยจากค่าย siamzoo นะครับฝากไปกดไลค์กดแชร์เพจ siamzoo ด้วยนะครับนะแล้วก็สาย พี Zenith Premium เนี่ยจากค่าย เค บี Tackle นะครับฟูโรคาร์บอนก็ เค บี Tackle นะฝากกันไปด้วยนะครับผมใช้มานานแล้วนะโอเคก็เร็วๆนี้กบยาง NC แหละนะสวบแหลกแตกทุกหมายนะครับ วี สอง เจอกันแน่นอนนะเร็วๆนี้ปีนี้แน่นอนนะครับโอเคก็จบทริปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปในแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับเพื่อให้เรามาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆเนาะโอเคก็ไปกลับบ้านกันดีกว่าร้อนแล้วจอดจอดเรือในที่ที่แบบเป็นเหมือนเป็นที่ส่วนตัวด้วยไม่รู้จะโดนทุบรถหรือเปล่านะ โอเคไปไปดีกว่าไป